ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ เอสซี Sneak Peek นะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาชมโครงการคุณภาพจาก เอสซีแอสเสทนั่นเองฮะ
ที่นี่นะคะก็มาในคอนเซปต์ที่เรียกว่า Nature Nurture และ Future ที่ผสมผสานในเรื่องของธรรมชาติและนวัตกรรมการอยู่อาศัยเข้าด้วยกันค่ะ
ที่นี่คือโครงการ The Gentry Cultivar พระราม 9 ครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาชมแบบบ้านตัวอย่างที่ชื่อว่า Haven นะครับ
ค่ะ
เป็นแบบบ้านท้ายกลางของที่นี่นะฮะคุณผู้ชม จากพื้นถึงฝ้าตรงนี้จะเป็น double volume ที่สูงถึง 7 เมตรเลยคุณไอซ์
โอ้โห ก็เลยได้รับความ luxury แล้วก็แสงที่ส่องสว่างแบบประหยัดไฟไปอีกนะคะ
บ้านหลังนี้3ชั้นเขาจึงใส่ลิฟต์มาให้นะครับเป็นยี่ห้อมิตซูบิชินะครับสามารถจุได้ถึง 250 กิโลเลยนะ
ค่ะ
3-4 คนก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะคุณไอซ์เขามีระบบ
ใช้ได้ ค่ะ
Active Air Flow ติดตั้งไว้ให้ด้วย
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นในห้องนอนบริเวณโถงทางเดินเขาจะช่วยจัดการในเรื่องอากาศภายในบ้านขับอากาศที่ไม่ดีออกและเติมอากาศที่ดีเข้าสู่ภายในบ้านนะฮะตรงนี้เป็น
ใช่ ค่ะ
double volume ที่สูงถึง 7 เมตร อย่างที่บอกไปเวลาเราเดินเนี่ยเราจะรู้สึกดีมากเลยนะคุณไอซ์เนาะ
ดูแบบหรูหรา luxury อะค่ะ
หรูหราอลังการ
คุณว่าใหญ่หรือไม่ใหญ่ที่สามารถจะวางโซฟาขนาด3ที่นั่งได้อะค่ะ
คุณอันนี้ไม่ใช่โซฟาธรรมดานะ
<laughs> 3ที่นั่ง
เหมือนเป็นชุดรับแขกอีกชุดหนึ่งแล้วนะ
นั่นน่ะสิ โซนนี้เนี่ยคุณจะจัดเป็น Family Area ก็ได้นะคะทำเป็นฟิตเนสด้านบนหรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานแบบนี้ก็ได้นะคะ